ครับ มื้อนี้กะสวัสดีวันเสาร์เด้อครับเด้อ มื้อนี้เป็นวันหยุด กะมาเบิ่งป่าบักถั่วคือเก่าแหละครับ ฝนตกดีดีพี่น้อง ตกซุมื้อโลด ก็เลยหึม จักสิได้กินบ่ได้กินบักถั่วก็ได้ เนี่ย บ่งาม บ่งาม บ่งามปานใด รู้สึกว่ามันหึมบ่ เพราะว่านี่ บ่ขึ้นเลยบัด อยู่สั่งบังเลยพี่น้องเอ้ย บักถั่วแหม บ่ขึ้นบ่เกิดเลย อยู่หม่องเก่าเหมือนเดิม แต่ฝนตกดูๆ เขาว่าบักถั่วมันบ่ค่อยขึ้นว่าซั่น เขาว่าอิหยัง มากับฝนว่าซั่น เขาว่า มากับฝนบ่เฮ็ดให้บักถั่วเฮาบ่ขึ้น มันงามปานใดก็บ่เป็นหมาก ก็สิตายว่าซั่นเพิ่นว่า มันก็สิแม่นอีหลี มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง มานำฝนว่าซั่นเพิ่นว่า ก็สิแม่นคือความเพิ่นนั่นล่ะ ต่อไปก็ตาย ไวรัสมานำฝนนะครับ ก็เลยบ่คือ บ่คือ <laughs> ปลูกบักถั่วงวดนี้บ่ได้ดอก ปลูกหน้าฝนนี่บ่คือเลย บ่ท่าพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่ง เลาะเบิ่งป่าเบิ่งสวนไป บวบ ปลูกบวบ บวบแหน่ อันนี้บักแตง โอ้ แตงค้างเป็นหมากแล้วตัวนี้ไหม แตงค้างเป็นหมากแล้วพี่น้อง เริ่มเป็นแล้ว แตงค้างเป็นหมากแล้ว โอ้โห เริ่มเป็นหมากแล้ว เป็นดอกเป็นหมากแล้ว เริ่มทยอยเป็นแล้ว โอ้ เข้าท่าอยู่ บักแตงค้าง แต่บักถั่วนี่ บักถั่วนี่บ่แม่นเลยล่ะ <laughs> บักถั่วนี่เรียบร้อยนะครับ มันเบิ่งแหน่ บ่ได้กินแท้ๆ บักถั่วเบิ่งดูพี่น้อง เป็นใบจั่งซี้หมดเลย ตายนะครับ บักถั่ว ยามปลูกถั่วยามฝนอย่าไปปลูกเด้อพี่น้องเอ้ย ฝนตกดีเท่าใดแฮ่งมาหลายโรค มันมานำฝนนั่นล่ะ มานำอากาศ บ่เข้าท่า ลุบแล้ว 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 ปลูกไว้แต่กินหน่อยๆ นึงก็ยังบ่เป็น เป็นหมากเป็นหยังให้ เป็นเพลี้ยอย่างเดียว เพลี้ยลงเลย เอ้ย ก็สิตายตั๊ว มันหึม ฝนตกซุมื้อพี่น้อง ตกซุมื้อโลด มื้อนี้ก็ครึ้ม เห็นบ่ ครึ้มอีกแล้ว เดี๋ยวนี้กำลังรินลงมาอีกแล้วนี่พี่น้อง ฝนตกดีขนาดเลย นี่แต่บักแตง <laughs> บักแตงได้กินอยู่ดอกพี่น้อง บักแตงได้กินอยู่ เป็นหมากแล้ว เริ่มเป็นหมากแล้วบักแตง สับกันกับป่าข้าวโพด ได้กินแต่บักแตงนี่แหละ <laughs> บักถั่วนี่หมดสิทธิ์ <laughs> นี่ปลูกบวบนะครับ ปลูกบวบ ข้างบักบวบ พี่น้อง ข้างบักบวบ ปลูกบวบไว้ ต้นสองต้นสามต้น ได้เก็บกินบักบวบหอมเฮานี่แหละ บวบบ้านเฮานี่แหละ บวบหอมเพิ่น นี่ก็ป่ากล้วย เอากล้วยสับ คุณกับป่ากล้วยพี่น้อง ป่ากล้วย มีเดิ่นปลูกอะไรก็ปลูกลงไป เศรษฐกิจพอเพียง ในฮั้วในสวนนี่แหละ <laughs> ในฮั้วในสวนพี่น้องเอ้ย ปลูกม่วงแหน่ สับแหน่ กล้วยแหน่ แน่ๆ คือกล้วยแหละ แต่บักถั่วนี่บ่เป็นผลแล้วล่ะ <laughs> ถือว่าเรียบร้อยแล้ว เหลืองเออเฮอเลย พี่น้องเอ้ย ไคแหน่แต่บักแตงค้าง แตงค้างจะได้กินอยู่ เพราะว่าเป็นหมากเป็นดอกแล้วนี่ จับหลายอยู่ บักแตงค้างจับหลาย หลายขนาด เป็นดอกเหลืองเออเฮอเลย เป็นหมากพร้อม นี่ หมากก็มี หมากก็มีอยู่ หลายหมากอยู่ เดี๋ยวบักถั่วนี่ตายแล้ว ตายแท้ๆ เหลืองเต็มเลยนะ ถั่ว <laughs> บ่รอดนะครับเนาะ บ่รอด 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 เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ